ส่งผลบุญผลกุศลนี้ไปให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยค่ะ กุ้งเผาสดๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้พวกเราจะเดินทางกลับประเทศเดนมาร์กกันแล้วค่ะ ตอนนี้พวกเราก็จะกราบขอพรพระที่บ้านก่อนค่ะ เราจะได้เดินทางด้วยความปลอดภัยโชคดีมีชัยค่ะ
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุขอนมัสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลวงพ่อพระพุทธชินราชพระครูธรรมโรจน์สุคนสนที่งาม แม่สมปองสนที่งามเจ้าที่เจ้าทางแห่งนี้และทุกหนทุกแห่ง ขอให้ลูกทั้งสี่คนและครอบครัวของลูกเดินทางไปกรุงเทพด้วยความปลอดภัย และเดินทางกลับเดนมาร์กด้วยความปลอดภัยด้วยเถิดสาธุ
ตอนนี้พวกเรากำลังออกเดินทางจากหมู่บ้านหนองมะคัง นี่ค่ะภูเขาอยู่ใกล้บ้านของพวกเราเลยค่ะ
พี่ๆนั่งอยู่ทางด้านหลังแม่กองเชียร์ไปส่งด้วย <laughs> นี่เด็กๆ เดวิดกับนาตาลี เดี๋ยวรับที่อีกที่หนึ่งค่ะ เราขับรถไปล่วงหน้าก่อนไปจอดที่จังหวัดพิษณุโลก ตอนเวลากลางคืนกลับมาก็จะได้ขับรถกลับมาบ้านได้เลยค่ะ รถใหญ่มากกว้างมากเลยค่ะเพื่อนๆ สะดวกสบายจริงๆ นั่นโชเฟอร์ใจดีกระเป๋าใส่รถให้ช่วยกัน
แวะตรงไหนบอกนะครับ
ตอนนี้ก็มาจอดรับพี่ชายกับพี่สะใภ้ค่ะ เขาเอารถมาจอดไว้ที่ปั๊มใกล้ๆพิษณุโลกค่ะ เนี่ยตอนนี้ก็รับขึ้นมาแล้วค่ะ พวกเราก็กำลังจะเดินทางไปต่อกันอีกแล้วค่ะ
พวกเราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้า ก็เลยมีเวลาเหลือที่จะไปเที่ยวชมสถานที่สวยๆ ที่อยู่ใกล้ๆทางที่จะไปกรุงเทพกันค่ะ
ตอนนี้โชเฟอร์พาพวกเรามาที่วัดท่าซุงก่อนที่เราจะเดินทางไปที่กรุงเทพค่ะ
บริเวณแห่งนี้จะเป็นทางด้านหน้า มีรถนักท่องเที่ยวจอดอยู่เยอะมากเลยค่ะ เรากำลังเดินเข้าไปในวิหารแก้วกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปทางด้านในวิหารแก้วก็จะถอดรองเท้าวางไว้ตรงนี้กันก่อนค่ะ พอเราเข้ามาก็จะเจอตู้บริจาคเงินค่ะ เราก็จะมาเอาพานพุ่มที่เขาจัดไว้ตรงทางด้านหน้าเนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งสีเงินแล้วก็สีทอง เราก็หยิบไปคนละชุดค่ะ ทางด้านหน้าที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นโลงศพของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ เราเอาพานวางไว้ตรงนี้แล้วก็มากราบสักการะหลวงพ่อฤาษีลิงดำกันค่ะ แตนกับลูกสาวนาตาลีนับถือศาสนาคริสต์แต่เขาก็ทำตามอย่างที่ปรุงทำค่ะ พวกเราก็นั่งถ่ายภาพตรงหน้าโลงศพของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันค่ะ เดี๋ยวปรุงจะพาเพื่อนๆเดินชมภายในวิหารแก้วกันค่ะ นี่จะเป็นทางด้านบนของวิหารแก้ว ไฟสวยมาก มองแล้วตื่นตาตื่นใจ ปรุงก็ไม่เคยมาสักทีค่ะเพื่อนๆ เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ โคมไฟที่ติดอยู่บนเพดานสวยๆแบบนี้มีอยู่หลายดวงมากเลยค่ะ พระพุทธรูปก็สวยงามเหลืองไปหมดทั้งองค์ค่ะ พรมที่เราเดินอยู่นี้ก็สวยงามนุ่มแล้วก็สะอาดไปหมดทุกจุดเลยค่ะ ที่นี่เขาก็จะจัดสังฆทานไว้เป็นชุดแบบนี้ค่ะ ถ้าใครจะถวายสังฆทานก็มีพระนั่งอยู่ใกล้ๆ คอยให้ศีลให้พรค่ะ เสาในบริเวณวิหารแก้วเนี่ยจะมีความเป็นเงาระยิบระยับ เวลาไฟส่องลงมานี่จะสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ เหมือนอย่างกับเราอยู่ในสวรรค์ชั้นไหนก็ไม่รู้ งามมากค่ะ ตู้แอร์แบบนี้จะมีหลายจุดมาก เย็นฉ่ำไปทั้งวิหารเลยค่ะ ทุกจุดในบริเวณวิหารแห่งนี้จะสะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย ปรุงเอามือจับเสาดู สวยงามเป็นระยิบระยับสูงขึ้นไปบนหลังคานู่นค่ะ อีกทางฝั่งหนึ่งของโลงศพของหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆสีเหลืองอร่ามสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ปรุงกับญาติๆก็มานั่งกราบขอพร ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งตัวปรุงแล้วก็ครอบครัวรวมไปถึงญาติพี่น้อง แล้วก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของปรุงทุกทุกท่าน ขอให้มีสุขภาพกายและจิตใจที่แข็งแรง ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ แล้วก็ขอให้อยู่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันตลอดไปค่ะ แตนก็มานั่งถ่ายภาพพระพุทธรูปเก็บไว้
สวยไหมแดน
ทางด้านนี้ก็จะเป็นชุดสังฆทานที่ทางวัดจัดไว้สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ
พี่ชายก็กำลังทำบุญบริจาคเงินใส่ตู้อยู่ค่ะ
ไป
สามคนพ่อลูกไว้ค่ะ
จ้ะ
ทีละอันเออ นาตาลีจับอันนี้ไว้เออหยอดไปลูกเออ
ทำบุญด้วยกันค่ะเพื่อนๆส่งผลบุญผลกุศลนี้ไปให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยค่ะ แดนเห็นปรุงหยอดตังใส่ตู้ทำบุญก็อยากทำด้วยค่ะ หลังจากที่กราบพระทำบุญกันเสร็จแล้วก็มานั่งพักกันตรงบริเวณนี้ค่ะ พุ่มดอกไม้เต็มไปหมดแอร์ก็เย็นเย็นไม่อยากออกจากที่นี่เลยค่ะ นาตาลีก็ถ่ายรูปให้ป้ากันอยู่ค่ะ หลังจากที่พวกเราได้ทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางมุ่งหน้าต่อไปที่จังหวัดอยุธยาค่ะ ตอนนี้พวกเรามาแวะกินกุ้งที่อยุธยากันค่ะ ร้านประจำค่ะ ร้านนี้อร่อยนะ
ใหญ่ดังนะคะลูก
นี่ก็เป็นอาหารที่พวกเราสั่งมากินกันในวันนี้ค่ะ น้ำจิ้มรสแซ่บร้านนี้อร่อยมากค่ะ กุ้งเผาสดๆเลยค่ะ น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่แวะมาที่แถวอยุธยาก็อย่าลืมแวะมาทานอาหารที่ร้านนี้ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่รสชาติอร่อยมาก ปรุงมาทานทุกครั้งที่ปรุงจะกลับเดนมาร์กค่ะ ผัดเผ็ดปลาหมึกค่ะ
รสชาติถูกใจ
พวกเราสั่งต้มยำรวมมิตรทะเลเพิ่มมาด้วยค่ะ รสแซ่บๆ แล้วก็สั่งกุ้งเผามาทั้งหมด สี่กิโลค่ะ เพราะว่านาตาลีแล้วก็คนอื่นก็อยากกินนานแล้วไม่ได้กินค่ะ ปลากระพงทอดค่ะ พี่ชายปรุงแกะก้างออกจากปลาทอดให้แดน กลัวติดคอค่ะ ตักน้ำจิ้มให้ด้วยค่ะ เป็นห่วงกันดีดีพี่เขยกับน้องเขย อร่อยไหมเดวิด
อร่อยครับ
ตะกร้าใส่หัวกุ้ง ทางนู้นก็กินหัวกุ้ง พี่สาวชอบกินหัวกุ้ง อร่อยมากเลยเพื่อนๆ มาทีไรก็กินแต่ร้านนี้ค่ะ น้ำจิ้มเขาอร่อยอร่อยอาหารก็รสชาติดีค่ะ นี่พวกเรากินอาหารอิ่มกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปเดินดูตลาดกันสักหน่อยค่ะ
ที่นี่จะมีร้านอาหารย่างกุ้งหอยปูปลาขายกันสดๆหลายร้านเลยค่ะ
นี่ไซส์เล็กค่ะ ตัวกิโลละสามร้อยแปดสิบค่ะ จะเป็นปลาหมึกค่ะเพื่อนๆ มีหลายราคาค่ะ มีห่อหมกปลากายขายด้วยค่ะ
เมืองไทยเราสุดยอดที่สุดในโลกค่ะ ของกินของฝากเยอะแยะมากมายค่ะ
แห้วนึ่ง ถั่ว
ที่นี่เรียกว่าตลาดกลางเพื่อเกษตรกรค่ะ ส้มโอสีชมพูสวยๆ น่าทานมากเลยค่ะ
แดนอยากได้ถั่วตัดค่ะ
เจ็ดสิบบาทครับ ส่งทางนี้ได้เลยครับ
กี่ถุงแล้วคะ สามถุง
ปลาหมึกย่างแล้วก็เอาไปบดที่เดนมาร์กไม่มีกินมีขายแบบนี้ค่ะ
ซื้อของเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพกันแล้วค่ะ พาลูกทัวร์ขึ้นรถกันก่อนค่ะ เสื้อพมิตร ตอนนี้พวกเรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตกันแล้วค่ะ ช่วยกันขนกระเป๋ากันเข้ามาค่ะ หลายลูก <laughs> ตอนนี้บุงรอลูกสาวคนโตกับหลานชายพาคินมาเช็คอินพร้อมกันจะได้นั่งใกล้ๆกันค่ะเพื่อนๆ หลานชายพาคินมาแล้วค่ะ คุณตามาส่งกับคุณยาย กระเป๋าหลายใบมาก หลายคนค่ะเช็คพร้อมกันต้องรอก่อนค่ะ
พี่ชายจะมาช่วยยกกระเป๋าช่างเช็คอินทุกครั้งเวลาที่พวกเราจะกลับเดนมาร์กค่ะ ป้าหลานกอดกันร้องไห้โฮที่สนามบินสุวรรณภูมิ เดวิดกับนาตาลีบอกว่าไม่อยากกลับประเทศเดนมาร์กเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยมีญาติพี่น้องครอบครัวอบอุ่นมากค่ะ
ป้ากอดหลานสาวคนโตแล้วก็ร้องไห้ เวลาลูกหลานมาเยี่ยมทีไรเนาะ คนที่มีอายุมากแล้วก็ลูกหลานจะกลับก็จะคิดถึงร้องไห้แบบนี้ค่ะ ทุกคนก็ยืนล่ำลากันค่ะ แล้วก็ญาติพี่น้องก็มาส่งพวกเราตรงไอ้ทางบันไดเลื่อนที่จะเดินเข้าไปตรวจกระเป๋าตรวจร่างกายของเรา แล้วก็ไปตรวจตรงด่านตรวจคนเข้าเมืองอะค่ะ
โอเคบ๊ายบายโชคดีนะครับโชคดีนะครับ
โชคดีนะลูกจีโน่
ตอนนี้พวกเราก็เดินผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองเข้ามาทางด้านในที่จะเตรียมตัวขึ้นเครื่องกันค่ะ แต่ก่อนที่พวกเราจะไปขึ้นเครื่องก็ยังมีเวลาเหลืออยู่ ปรุงแล้วก็แดนก็จะเดินถ่ายภาพในบริเวณสนามบินทางด้านในให้เพื่อนๆได้ชม บางท่านที่เคยเดินทางแล้วก็รู้ดีว่าสนามบินสุวรรณภูมิสวยงามขนาดไหน แต่เพื่อนๆ เอฟ ซี บางท่านที่ยังไม่เคยได้ชม ปรุงก็อยากจะถ่ายภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ทุกคนที่เดินทางเข้ามาในสนามบินสุวรรณภูมิของประเทศไทย ใครๆก็อยากที่จะถ่ายภาพเก็บภาพในบริเวณตรงนี้ไว้ค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยสวยงามมากค่ะ ลูกสาวนาตาลีเดินเข้ามาดูร้านน้ำหอมค่ะ ขวดละห้าพันบาทแพงมากนาตาลีวิ่งเลย <laughs> ตอนนี้แดนกำลังเลือกหาซื้อเครื่องดื่ม แต่ว่าราคาแพงมากเลย แดนก็มองมองว่าจะเอายี่ห้อไหนดี
Thank you นะพี่ขอบคุณครับทำอะไร thank you นะพี่
ในสนามบินที่เมืองไทยนี่มีของขายเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ของที่เขาเอามาวางขายในสนามบินเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย แต่ปรุงก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆชมได้ไม่หมดค่ะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปค่ะ เนี่ยของพวกเนี้ยเป็นราคาที่ไม่แพงสำหรับคนต่างชาติ เพราะว่าค่าเงินของเขาสูง แต่พวกเราเนี่ย <laughs> คนไทยเนี่ย ปรุงว่าแพงมากสำหรับปรุงค่ะ พวกเราเดินดูของไปเดินไปเดินมาก็หิวแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เลยสั่งอาหารมากิน ลุงก็สั่งก๋วยเตี๋ยวมาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นของโปรดเลย <laughs> เวลาอดหลับอดนอนเนี่ยได้กินของร้อนๆเผ็ดๆหน่อยๆเนี่ยจะชื่นใจมีแรงค่ะ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆก่อนขึ้นเครื่องค่ะเพื่อนๆ ไข่ต้ม นี่ก็เป็นราคาของอาหารที่พวกเราสั่งมากินกันค่ะ สั่งมาไม่กี่อย่างแต่ราคาแพงมากเลยค่ะ เครื่องใกล้จะออกแล้วพวกเรากำลังเดินไปขึ้นเครื่องกันค่ะ ตอนนี้พวกเราขึ้นมาอยู่บนเครื่องกันแล้วค่ะ มีปรุงนั่งกับลูกสาวนาตาลีค่ะ ส่วนแดนก็นั่งอีกที่หนึ่งค่ะ ปรุงนั่งติดหน้าต่างเลยค่ะเพื่อนๆ มีสองที่นั่งทางด้านหลังของปรุงกับนาตาลีค่ะ นั่งท้ายเครื่องเลยค่ะวันนี้ ตอนนี้เวลาใกล้จะตีหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศทางด้านนอกในบริเวณสนามบินของเมืองไทยค่ะ เครื่องบินจอดอยู่เยอะมากเลยค่ะ
Cabin crew prepare for takeoff.
กรุงเทพเวลาเรามองจากที่สูงลงมาเห็นไฟสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไฟที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นปีกของเครื่องบินค่ะ เครื่องบินก็บินสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ปรุงก็คิดถึงญาติๆที่มาส่งที่สนามบิน ตอนนี้พี่ๆก็คงเดินทางออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปยังจังหวัดพิษณุโลกกันแล้วค่ะ กว่าจะถึงพิษณุโลกก็คงประมาณตีสี่ ส่วนปรุงกับแดนแล้วก็ลูกแล้วก็หลานชายพาคินต้องนั่งเครื่องไปอีก สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่งกว่าจะถึงเดนมาร์กค่ะ พอเครื่องบินบินได้ระดับแล้วก็จะมีอาหารออกมาเสิร์ฟก่อนที่พวกเราจะนอนหลับกันค่ะ ในช่วงเวลานี้เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ทางเมืองไทยก็คงนอนหลับกันสบายแล้ว อย่าลืมฝันถึงปรุงและครอบครัวบ้างนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าที่ประเทศเดนมาร์ก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย